อัปเดตวันพักของสาวไทยกับความเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลประจำวัน สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะนำเสนอ และก็ติดตามสาวไทยว่าวันพักผ่อนแบบนี้ทำอะไรบ้าง รวมถึงการแข่งขันในวันนี้นะครับว่าการแข่งขันเป็นอย่างไรสำหรับคนแรกนะครับ เอ สิริมาเราจะเห็นว่าได้ลงคลิปที่ถ่ายกับผู้เล่นเซอร์เบียนะครับ ก็ดูสดใสมากๆเลยนะครับ และผู้เล่นคนนี้ก็เล่นได้โดดเด่นจริงๆ เวลายิ้มนี้สดใสนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อัปเดตให้แฟนๆหายคิดถึงนะครับ ไปถึงวิภาวีนะครับ ก็มีภาพเกี่ยวกับถ่ายกับผู้เล่นทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งก็มีผู้เล่นที่อยู่ทีมเดียวกันด้วย ดูน่ารักนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคู่แข่งกันแล้วนะครับก็ติดตามกันต่อไป หลังจากนั้นนะครับ ตอนเช้าที่ผ่านมานะครับ สาวไทยของเราก็ลงรับประทานอาหารเช้านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศก็ต้องขอบคุณคลิปจากช่อง สาม เอส ดี นะครับ ที่ได้ถ่ายคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศสาวไทยว่าทำอะไรบ้างนะครับ ทำให้แฟนๆที่รอติดตามอยู่หายคิดถึงนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ถ่ายคลิปให้เราได้ดูนะครับ ไปอัปเดตนะครับว่าสาวไทยของเราติดท็อปอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็น best setter นะครับ ก็เป็นพรพรรณอยู่อันดับสอง ได้ หกสิบสอง คะแนน อันดับหนึ่งกลายเป็นผู้เล่นจากแคนาดานะครับ ทำเป็น เจ็ดสิบ แล้วก็อันดับที่สามก็เป็นทางญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำไปถึง ห้าสิบ และช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ก็มีการลงซ้อมเรียบร้อยนะครับ นี่ก็บรรยากาศที่รีแลกซ์มากๆนะครับ จากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลที่ลงคลิปทาง TikTok นะครับ ให้เรารับชมหลังจากนั้นนะครับไปอัปเดตตารางการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นนำเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยโปแลนด์นะครับ โปแลนด์มาแรงมากๆนะครับ แล้วก็อันดับสามเป็นจีน อันดับสี่เป็นบราซิล อันดับห้าตุรกี อันดับหกเยอรมนี อันดับเจ็ด ยู เอส เอ อันดับแปดเป็นโดมินิกัน อันดับเก้าแคนาดา แล้วก็อันดับสิบเป็นบัลแกเรีย อันดับที่สิบเอ็ดเป็นสาวไทยของเรานะครับและอันดับที่สิบสองเป็นตุรกี แล้วก็ตารางอื่นๆก็ตามที่เห็นตอนนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันของสาวไทยของเรานะครับ เจอกับทางเกาหลีใต้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาบ้านเรา ก็เชื่อว่าเป็นแมตช์สำคัญกับสาวไทยนะครับ หากชนะก็สามารถเอาชนะได้สอง แล้วก็แพ้สอง สำหรับสนามแรกก็ถือว่า ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ก็คงจะสู้เต็มที่เหมือนกัน เนื่องจากว่าเป็นแมตช์สุดท้ายที่จะต้องเอาชนะและก็คาดว่าการแข่งขันกับทาง ยู เอส เอ ในคืนนี้ก็น่าจะพ่ายไป นี่ก็ดูเครียดๆนะครับ เป็นบรรยากาศของสาวเกาหลีใต้หลังจากพ่ายให้กับแคนาดาเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็ดูจะ เครียดนิดนึงนะครับหลังเกมก็เชื่อว่าถ้าพ่ายให้กับ ยู เอส เอ คืนนี้ทางเกาหลีใต้ก็คงจะสู้กับสาวไทยสุดตายเลยนะครับสำหรับการแข่งขันนัดสุดท้ายก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผ่านมานะครับที่ทางวิภาวีนะครับท็อปฟอร์มมากๆแข่งกับทางแคนาดาแล้วก็พูดคุยนะครับทางอัชราพรก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็โอบกอดกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ติดตามพรุ่งนี้แล้วนะครับเราก็จะได้รับชมการแข่งขันระหว่างสาวไทยกับเกาหลีใต้ในนัดสุดท้ายสนามแรกก็เชื่อว่าน่าจะเก็บชัยชนะมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาได้รวมถึงกดไลค์กดติดตามช่องสมัครสมาชิกนะครับและก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการติดตามและเชียร์สาวไทยนั่นเองสวัสดีครับ